ครับเปิดตาด้วยครับ จับ โอ้
บังอ่ะคงสุพรรณบังอ่ะ
เฮ้ยหมอไอ้หนุ่ยคน
บังอ่ะบังอ่ะ
ไอ้หลังนักบอลไม่พอ นักบอลที่ก่อก็ได้มากมาย ไหว้ครูครับ
โอเกกากูอีก
มาเล่นเพลงไหว้ครูหน่อยพี่ทิศ
ไอ้การใส่ เฮ้ยพี่ไอ้ได้แล้ว
ดูท่าไหว้ครูไงเอวโอ้ย มึงออกรายการนี้ด้วยนะ ช่องตามไปดูด้วยนะครับ ถ่ายทอดสดออกรายการโทรทัศน์นะครับคุณดอกอ้อไอ้หลังมึงไม่ไหว้มวยเหรอไม่ไหว้ครูเหรอ ขอคำมา อ้าวพอ เอากี่ยก ฮะ ไอ้หมอไอ้นี่เอายกไอ้จริงจัง
สองยกมายกเดียวจบเลย
อ้าวยกเดียวยกเดียวยกเดียว3 นาที2 นาทีอ่ะ4ดีกว่า2ไอ้ลังกูฝากด้วย เอาพร้อม เริ่ม ไอ้หลัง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  ไอ้สัตว์ มึงหนีทำไมเวนไอ้หลังไอ้หลังจะไปทำลุงไอ้หลังไอ้หลัง ไอ้หลัง ดอกอ้ออะไรดอกอ้ออะไรดอกอ้อ ดอกอ้ออะไรดอกอ้อ เอ้ดอกอ้อดอกอ้อไอ้หลังต่อยหน้าเลยหลังเออเอ้ย เข่าเผลอแตกหมดแล้วไอ้เวน ไอ้หลังเอาไอ้หลังเอาให้คุ้มเลยหลังเดี๋ยวกูไม่ให้ค่าตัวนะเว้ยไอ้หลัง เอาแล้วดอกอ้อดอกอ้อดอกอ้อสวนดอกอ้อสวนสาวแล้วสาวแล้วไม่ถอยแล้วไอ้ดอกอ้อก็ไม่ถอยหลังก็ไม่หนีเอาแล้วแลกมาแล้ววัดกันไปเลยไอ้รู้เรื่องไปเลยโอ้ยเอาแล้วมึงแค่หมดเวลายังไอ้ดอกอ้อก็ไม่หนีนักมวยเก่าแห่งชัยนาท ศิษย์หลวงพ่อย้อยวัดทรงเสวย ชัยนาท ตาย โอ้ยแม่งต่อยกันปากแตก
ไปปากแตก
ไอ้ลังมึงทารุณเขา มึงขอโทษเขาด้วยนะเริ่มแล้วอ่ะ เขาอุตส่าห์ปิดตาแล้วมึงยังไปต่อยเขาอีก ฝากด้วย ไปเอาจริงๆเลยหลังไม่ต้องยันเงินนะ ให้แขกไปเลย เอาสู้ต่อไปสู้ต่อไปดอกอ้อ ดอกอ้อ นักมวย อดีตนักมวยดังแห่งชัยนาทศิษย์หลวงพ่อย้อยวัดทรงเสวยไอ้พงไอ้พงสมพงมึงสมพ สมงโดนตุ้ยท้องไปแล้วหนึ่งทีไอ้หลังเอาหลังไอ้หลังสู้เขาไอ้หลังไอ้หลังไอ้อ้อไอ้ใกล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 ้อ้อใกล้แบบเมื่อกี้สาวมาเลยสาวมาโดนแล้วหมดเวลาขอเสียงตบมือให้กับนักมวยทั้งคู่ด้วย ดอกอ้อไม่สู้สุดชีวิตนะครับ โอ้โหสุดยอด หลังขอโทษลุงด้วย ขอโทษลุงด้วย ไม่น่าขอโทษคุณหรอก